สวัสดีครับผมหม่อมเป้ยขยับแดกครับวันนี้เรามารีวิวการทำอาหารนะครับ วิถีชีวิตชาวก่อสร้าง by เชฟแตงโมคนโก้เมืองหนองบัวลำพู โควิดเป็นยังไงก็เป็นยังสั่นล่ะครับบ่ต้องโฆษณาหลาย มันขวิดมาแล้วก็ขวิดไปครับมื้อนี้ลาบปลานิลครับ ลาบปลานิล by เชฟแตงโมนะครับ ดูลีลาการหั่นได้บ่ธรรมดาเด้ ใส่หมวกก็คือจังหวะอยู่คันถอดหมวกกุมารทองชัดๆนะ คนเรานะครับไม่ต้องหล่อไม่ต้องสวยไม่ต้องรวยครับ ชีวิตชาวก่อสร้างตามอำเภอใจ เชฟแตงโมนี่โชว์ลีลาการทำอาหาร ทุกช็อตนะครับทุกวันนะครับ ตกเย็นมาเลิกงาน ทำอาหารอร่อยนะครับสรุปก็คือกับแกล้มมาแล้วครับ วันนี้เชฟต้อม ทำอะไรครับบริหารเนี่ยครับบริหารแสงโสม กูกินพอครับอีเมลบอกเด้สูกินเหล้าสูเบื่อแต่ดอมาแล้ว เชฟต้อมครับ ขาเดี่ยง ลาบปลานิล อันนี้ก็ เลือดครับ อันนี้ขี้วัว ในถุงนี้นะครับก็คือ เนื้อวัวแท้ๆนะครับ อันนี้ก็ขี้ปลานิลไส้ปลานิลนะครับอันนี้เอาไว้ต้มยำนะครับต้มยำ ผักหวานนี่มาแกงผักหวานมา อันนี้ทำกับข้าวก็อร่อยอยู่นะครับแต่ว่าไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เขาจะหนักคล่องไปทางอย่างนี้ครับนี่ตรงนี้ครับเขาคล่องตรงนี้ครับนี่ วันนี้นี่ไฮมากเลยวันนี้ล่อแสงโสมเลย สุราไทยชั้นดี40 ดีกรี ดนตรีกระเพาะ อันนี้คือวัตถุดิบของวันนี้นะครับลาบปลานิล ที่สุดของที่สุดแล้วครับวันนี้ บรรยากาศยามเย็นนะครับของสายงานก่อสร้างเราอันนั้นโครงการหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ฉาบรั้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวพาไป surveyor เดินดูที่ทาง อันนี้ก็ พื้นที่โครงการก่อสร้างแล้วนะครับนี่ซ้ำรั้ว อันนี้คือทำรั้วรอบเขตที่ดินแล้วนะครับตรงนี้เราจะทำอีกโครงการหนึ่ง เป็นทาวน์เฮาส์4ชั้นนะครับ ราคาเริ่มต้น15 ล้านขึ้นนะครับ อันนี้คือ บ้านเดี่ยว3ชั้น30 ล้านขึ้น อันนี้พื้นที่ก่อสร้างของเรานะครับ เราก็มารวมกันอยู่นี่ทุกเย็นนะครับทุกเย็นทุกวัน เพราะว่ากับแกล้มอย่างดี นะครับ บรรยากาศของชีวิตชาวก่อสร้างเรานะครับก็อยู่ตามยถากรรมครับ กักตัวเองอยู่ในคอกครับ กักตัวเองอยู่ใน รั้วนะครับ ยามว่างจากเลิกงานมาก็มาทำกับแกล้มกินกัน สมัยเรียนก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนหรอกครับเกเรครับก่อสร้างเรา เพิ่งจะมาดีตอนทำงานนี่แหละครับเป็นหัวหน้าคนนี่แหละ มันโดนบีบบังคับครับว่าเป็นหัวหน้ามันต้องทำตัวดีครับ ทำตัวไม่ดีลูกน้องก็ไม่รัก อาจถึงพี่อาจจะขี้เหล้าไปหน่อย นู่นครับทางนู้นนะครับอันนู้นเท่าแก่ BBK ครับ อันนั้นเปิ้นจื้ออย่างเกาะ เปิ้นจื้อไอวิทย์ครับ เปิ้นย่านโควิดบอกกล้าออกมาครับแต่ว่าเผาหัวก่อนครับตอนนี้เผาหัวก่อน เพิ่มแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อน หนุ่มลำปางครับเมื่อกี้ครับหนุ่มลำปาง อันนี้ก็หนุ่มหนองบัวอันนั้นก็หนุ่มหนองบัว คนนี้หนุ่มร้อยเอ็ดครับ <laughs> พากันใส่แมส ปลานิลนะครับปลานิลสดครับผม เหงือกแดงๆนะฮะ ปลาใสปิ้งเลยครับอันนี้คือปลาสดมาก อันนี้ก็โอ้สุดยอด เราไม่มีเขาเราก็อดครับ เชฟแตงโม เห็ดเป็นสุแนวครับปันแมกเกเวอร์ครับ เจ้าน้อยก็ติตัดผมให้มาท่าน นะฮะดูลีลานะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเคียงฮะสมุนไพรเรา ตะไคร้ใบมะกรูด ผักชีฝรั่ง เนื้อปลานิล ผักหวานเห็ดหูหนู เห็ดเปราะเห็ดเปราะแม่นเห็ดเพาะเห็ดหยังมุนี่เห็ดอันก้อนๆไหม อันนี้บอกพี่ เคบอกว่าเห็ดฟาง ยอดครับ คักขนาด บ้า ผู้ชายนี่บ่ธรรมดาครับผู้ชายที่ว่า เนี่ยอาหารเป็นนะฮะ แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ล้ำ ภาษาเหนือบอกว่าล้ำแต่อร่อยมากๆนะครับอีสานก็แซ่บอีหลีแซ่บบักคัก ลาบปลานิลเคยไปซื้อกินครับบัดนี้สิมาซิมฝีมือเพิ่นนี่มันสิเบิ่งว่าข้าวคั่วพริกป่นเพิ่นสิคักปานใดครับมันสิหอมนัวครับบ่ อันนี้เดี๋ยวเตรียมก่อเตานะครับ เตรียมก่อเตาย่างเนื้อ ผู้ลางคนก็คิดฮอดเมียอยู่ เมนูต้มหัวปลา เครื่องเคียงต้มยำ นะครับ เดี๋ยวค่อยอีกสักช็อตนะครับนะ ตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เป๊กก่อนเป๊กก่อน